เมนูวันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกนะครับ อย่างเหมาะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเตรียมเครื่องแกง ผัก แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ นะครับ ก็จะมีหน่อส้มแล้วก็ปลาดุก ก่อนที่จะเอาไปต้มนะครับ ก็ขอแนะนำว่าเอาไปล้างน้ำสัก 2 3 4 5 6 7 8 9 10 น้ำก่อนเนาะ <laughs> หน่อมันหลายเดือนมันส้มนะครับ มันจะส้มส้มขนาดเลยนะครับ ระหว่างที่รอหน่อสุกนะครับ เราก็จะมาตำพริกแกงนะครับ ก็จะใส่พริกแห้ง ขมิ้น ตะไคร้ หอมขาว หอมแดง แล้วก็ข่านะครับ ข่านี่จะใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เลย แล้วก็เอารากผักชีนะครับ ใส่ลงไปตำหรือว่าโขลกให้มันเข้าๆ กั๋นแหมกำนะครับ พอมันเข้ากั๋น เราก็จะเอากะปิเข้าใส่นะครับ ตำไปตวยก็ไห้ไปตวยนะครับ ไอหอมแดงมันเข้าแก่ต๋า <laughs> กูขี้มูกดังฟัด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 เอานะครับ ตำพริกแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาหั่นต้นหอมผักชี แล้วก็จะมาใส่ใบโหระพานะครับ ใบโหระพานี่จะขาดบ่ได้แต๊ๆ เลยนะครับ แกงหน่อส้มนี่นะ หน่อสุกแล้วนะครับ ก็เอาพริกแกงใส่ลงไปคลุกเคล้าให้มันเข้ากั๋น แล้วก็รอจ๋นน้ำเดือด แล้วก็เอาป๋าเข้าใส่ลงไปนะครับ <laughs> ลืมเปิดกล้องต๋อนเอาป๋าลงนะครับ <laughs> พอน้ำเดือดนะครับ ก็จะใส่รสดี ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ เติมด้วยน้ำป๋าฮ้านะครับ แล้วก็ใส่เกลือให้หน่อย แต่ก่อนที่จะใส่เกลือนะครับ อยากจะหื้อชิมก่อนว่ารสชาติจะออกมาเป๋นแบบไหนนะครับ ถ้ามันเค็มเนี่ยมันจะแก้ยากนะครับ พอได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็จะเอาใบโหระพานะครับ โรยเข้าใส่ลงไป โกนหรือว่าคลุกเคล้าให้มันเข้าๆ กั๋นนะครับ เสร็จแล้วก็เอาต้นหอมผักชีเนี่ยโรยหน้ามันแหมกำนะครับ กลิ่นนี่บ่ถ้าถามนะครับ ห้าบ้าน 10 บ้าน 20 บ้านได้กลิ่นกั๋นหมดนะครับ <laughs> อยากกิ๋นข้าวกั๋นขนาดนะครับ เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยนะครับ กิ๋นกับข้าวหุงข้าวนึ่งฮ้อนๆ นี่นะครับ มันถึงเหมาะขนาด ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กั๋นตวยนะครับ